คันนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะติดตั้งอะไรกันบ้างเนาะเผื่อใครใช้ จี อาร์ Sport อยู่ใครใช้ จี อาร์ Sport อยู่ เดี๋ยวช่างพาไปดูว่าติดอะไรบ้างเนาะ โดนหนูกัดไปแล้วนะ <laughs> โดนหนูกัดไปแล้วนะ ให้ระมัดระวังเนาะใครที่จอดอยู่ตามบ้านเราเนี่ยอะไรพวกนี้หนูมันขึ้นไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยฟันมันหนูมันไหมอ่ามันจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นรถใหม่ๆมาช่างแนะนำให้ใส่ไว้ก่อนแผ่นกันหนูนะครับ เวลาหนูมันเข้าไปแล้วเนี่ย ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่มาก อ่าแผ่นกันหนู โอเคติดตั้งเรียบร้อย ประกอบกลับคืนนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนของการประกอบกลับคืนนะครับก็ใส่แผงนี้ ลงไปนะครับ ใส่แล้ววะ อ่ะพอดูมา ตัวต่อไป กรองแอร์ด้านหลัง มีพี่เมื่อวานถามช่างมาอยู่เฮ้ยช่างรถเราไม่มีเหรอว่ากรองแอร์ไม่มีนะครับพี่ไม่มีนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็ไม่ยาก อ้าวเวนละ ติดอยู่ เดี๋ยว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 รอช่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอช่างแป๊บหนึ่ง นี่ กรองแอร์ด้านหลังลักษณะเป็นอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ลองไปเปิดรถดู รถตัวเองไปเปิดดู ก็จะมีแผ่นฟิลเตอร์เมื่อวานมีพี่คนหนึ่งถามมาว่าเฮ้ยช่างมันใช้ของนาวาร่าได้ใช่ไหม ใช้ได้นะครับพี่แผ่นฟิลเตอร์นี่เนาะใช้ของ Ford Fiesta ปียี่สิบหกถึงสิบสามแล้วก็นาวาร่าปีสองพันเจ็ดถึงสองพันสิบสามใช้งานด้วยกันได้นะนี่ คือแผ่นฟิลเตอร์เนี้ยมันเอามาจากรถรุ่นนั้นเนาะแล้วก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ใครไม่ได้มาร้านช่าง ก็ไปหาซื้อตามรุ่นเนี่ยมันจะติดอยู่ไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่า ใครมา ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็น ลูกค้าช่างที่ซื้อไปแล้วเขาก็จะมาสั่งซื้อต่อไปหนึ่งกล่องมีสองแผ่นเนาะ เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเดี๋ยวมันจะดำเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยมันจะดำนะมันจะดำเดี๋ยวพาไปดู คันที่ดำแล้วช่าง ลงไว้ในคลิปในใน TikTok เราเนี่ยนะไปดูเอานะครับก็ เลือกเอานะครับเลือกเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาจะติดตั้งก่อนเนาะเดี๋ยวรอรอน้องมันแป๊บหนึ่ง เพราะช่างถือโทรศัพท์มือหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องปลดเบาะลงมาก่อนมันถึงจะเห็นช่องแอร์นะครับมันถึงจะเห็นช่องแอร์ ก็ ฝาท้าย ฝาท้ายไฟฟ้า ของใคร เตะ แล้วมันไม่ขึ้น แสดงว่าท่านได้ของแท้ไปนะครับไม่ใช่ของปลอมของปลอมนี่แม่งเตะปุ๊บขึ้นเลยอ่าแต่ถ้าใครได้ของแท้ไปเนี่ยเตะแล้วมันไม่ขึ้นอันนี้ชัวร์อันนี้พี่พี่ได้ของแท้ไปชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็ ฝาท้ายไปแล้วเนาะอ๋อกันรอยท้ายเอาเอาเอาให้เสร็จเอาให้จบทีเดียว กันรอยท้ายตัวนี้ เป็นลาย จี อาร์ Sport นะลาย จี อาร์ Sport ก็ ประโยชน์ของมันคือการที่ เวลาเรายกของขึ้นลงส่วนใหญ่ไปดูตอนนี้ก็ได้ใครใช้มาสักปีหนึ่ง หกเดือนไปดูว่ามีรอย รอยสีถลอกไหมตามนี้ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เรายกของขึ้นลงกันเนี่ย รอยมันจะโดนแน่นอนนะครับรอยมันรอยมันโดนแน่นอน อันนี้พี่พี่เจ้าของรถมาจากโคราช <laughs> เมื่อเช้าพี่โทรมาถามว่าช่างว่างเปล่า จะขับมาจากวังน้ำเขียว <laughs> สวิตช์ สวิตช์ปรับไฟหน้า ก็มันจะเข้าเข้าบล็อกพอดีนะครับ
ถ้ามันเข้าไม่ได้
<coughs> สามารถ เลื่อนปรับตำแหน่งได้เนี่ย ความสูงความต่ำนะ ถ้าถ้าของใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะใช้รุ่นนี้อยู่ส่วนใหญ่แล้ว
ก็นั้นไปเสียบคืน
จี อาร์ Legender Leader ไฟหน้าโดนตั้งต่ำมาจากโรงงานหมดนะครับตั้งมาจากโรงงานเขาตั้งต่ำมาเลยเพราะว่า ในตัวพวกปีสิบหกพวก ที อาร์ ดี พวกนั้น ไฟหน้ามันสูงมากที่เขาเป็นดราม่ากันอยู่เนาะว่าทำไม Fortuner ไฟหน้ามันสูงจังนะครับอ่ะตัวนี้ ตั้งมาจากโรงงานให้เลยต่ำเลย <laughs> แต่ทีนี้แม่งเสือกต่ำเกินไป ต่ำเกินไปนะเดี๋ยวถ้าถ้าเราเปิดตอนกลางคืนนะมันก็จะเป็นแสงสีฟ้าเหมือนกันเนี่ยนะอันนี้ช่าง ติดประวัติอ่ะเนี่ยจะเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ ให้ให้เราเห็นตอนกลางคืนนะอันนี้เรา มาติดตั้งโช้ค โช้คยกฝากระโปรง ทำไมต้องใส่ <laughs> ฝากระโปรงแม่งหนักมากนะไปลองยกดู ใครมีใครใช้ Fortuner อยู่ไปลองยกดู Fortuner ฝา ฝา Fortuner ฝา Revo หนักมากเป็นเหล็กที่ที่หนักมากโยกเอา ก็เดี๋ยวเราใส่โช้ค ฝากระโปรงหน้าวิธีติดตั้งพาเดี๋ยวช่างพามาดูวิธีติดตั้ง ไม่ยาก ตัวนี้ไม่ยากตัวนี้ของแท้ศูนย์อ่ะ นี่ มันจะมีคู่มือการติดตั้งมาให้แบบนี้เลยเห็นไหมนี่มีคู่มือการติดตั้ง